สวัสดีครับทุกท่านผมดึง นะครับ อาจารย์ดึงนะครับ ก็ ตอนนี้ก็มีช่อง YouTube ช่องนี้นะฮะแล้วก็ ช่องอทาง Facebook ก็ Code of Light by อาจารย์ราชกิจนะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงสีที่ แทนพลังของเลขเจ็ดนะครับ ก็อย่างที่เรารู้ๆกันครับว่าเลขเจ็ดเป็นเลขตัวแทนของวันเสาร์นะฮะ ซึ่งการนับก็คือวันวันเสาร์จะเป็นวันที่เจ็ดนะฮะ ก็เลขเจ็ดตัวเนี้ย สีที่ใช้แทนเลขเจ็ดตัวเนี้ยจะเป็นสีที่แทนวันเสาร์นะซึ่งก็คือสีม่วงนะฮะกับสีเทานะครับ ก็ สีสองสีนี้นะฮะสามารถเอามาใช้แทนพลังของเลขเจ็ดได้นะครับ ก็ถ้าใครที่อยากจะได้พลังของเลขเจ็ดมาไว้ใกล้ๆตัวนะที่เช่น เอาไว้ใช้เพื่อเพิ่ม ความอดทนหรือเพื่อเพิ่ม งานที่เกี่ยวกับ ที่ดินเกี่ยวกับเกษตรกรรมอะไรเงี้ยนะก็สามารถใช้สีม่วงเนี้ยมาแทนได้นะ หรือจะมาไว้ใช้เป็นสีที่ดึงดูดทรัพย์ของคนบางวันก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็น เลขตัวเลขเจ็ดฮะ ที่ใช้ก็คือเป็นสีม่วงหรือสีเทานะก็เอามาใช้กันได้นะครับ ตรงนี้ก็จะส่งผลคล้ายๆกับพลังเลขเจ็ดเหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากครับก็คงมาเล่ากันให้ฟัง ประมาณนี้นะฮะก็ถ้าสนใจนะก็อย่าลืม กดติดตามนะแล้วกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ ทุกคนได้รู้กันนะครับก็อันนี้เป็นพลังของสีนะ ที่แทนของเลขเจ็ดนะแล้ว ก็จะมีอีกสองสีนะ อีกสองตัวนะคือเลขแปดเลขเก้าแล้ว เดี๋ยวจะมาพูดกันในวันหลังนะครับผม ว่าวันนี้ก็สวัสดีครับผม